สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับซิงค์ลมระบายความร้อน CPU ประสิทธิภาพสูงครับ ตัวนี้รองรับ TDP สูงสุดถึง สามร้อย วัตต์ที่สำคัญครับ มีหน้าจอขนาด สองจุดแปดสาม นิ้วด้วยสำหรับตัวนี้คือ ALSEYE i หกร้อย Pro ครับ สำหรับชุดลมตัวนี้ฮะจากแบรนด์ ALSEYE อย่างที่บอกไปนี่คือตัวกล่องของเขาฮะ ใหญ่บึกบึนมากนะฮะ เห็นใหญ่ๆแบบนี้จริงๆแล้วเป็นแบบ single tower นะฮะ มีพัดลม สอง ตัวด้วยกัน พัดลมเนี่ยรอบสูงสุดถึง สามพัน รอบต่อนาทีเลยทีเดียวนะฮะ นอกจากนี้ไฮไลท์เด็ดของเขาก็คือในเรื่องของหน้าจอครับ เป็นชุดลมแบบมีจอ ที เอฟ ที สีด้วยนะครับ ตัวนี้ขนาดหน้าจอ สองจุดแปดสาม นิ้ว คุณสามารถใส่รูปภาพหรือว่าใส่วิดีโอของตัวเองลงไปได้นะครับสำหรับรายละเอียดเรื่องของสเปค เรื่องของการใช้งานต่างๆ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของตัวกล่องแล้วก็ตัวสินค้ากันเลยนะฮะ กับ Infinity i หกร้อย Pro จาก ALSEYE ตัวนี้ฮะ นี่คือหน้ากล่องครับ อ่ะ เราให้ดูความหนา โอ้โห ใหญ่มากนะฮะ ตัวนี้นี่สเปคเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ก็คือมีหน้าจอขนาด สองจุดแปดสาม นิ้ว พัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรจำนวน สอง ตัว รอบสูงสุด สามพัน รอบต่อนาที เรื่องของความสูงครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม มิลลิเมตรนะฮะ ตัวนี้เป็นซิงค์ที่ค่อนข้างหนาและค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าความสูงเนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานนะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม มิลลิเมตร รองรับ TDP สูงสุดประมาณ สามร้อย วัตต์ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดสเปค ถ้าเราดูในส่วนของเรื่อง Airflow และ Air Pressure ถือว่าสูงมากๆ Airflow สูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม และ Air Pressure นะครับ หรือว่า Static Pressure แรงเป่าแรงอัดเนี่ย สี่จุดแปดแปด เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูง และเสียงรบกวนนะครับ ก็แน่นอนครับ ความเร็วรอบสูงๆแบบนี้ก็มาพร้อมกับเสียงรบกวนนะ สี่สิบห้า เดซิเบล แต่เดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้ สี่สิบห้า เดซิเบล เนี่ยมันรบกวนมากแค่ไหนนะ นี่คือรายละเอียด Dimension นะครับของตัว Heatsink นะครับนี่หลักๆแล้วเรื่องความสูงนะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม มิลลิเมตร และตัว Heatsink เนี่ยจะสังเกตว่ามันกว้างกว่าในส่วนของพัดลมอีกนะ พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แต่ Heatsink เนี่ยกว้างไปอีกเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มิลลิเมตรเลยทีเดียว ความน่าสนใจของเขาคือมีหน้าจอและรอบ สามพัน รอบ และเป็น Heatsink ที่ค่อนข้างใหญ่ เมื่อเราแกะกล่องออกมาครับ เราจะพบกับ Accessory นะฮะ เป็นอุปกรณ์ bundle ต่างๆ พวกขาซ็อกเก็ต แล้วก็เรื่องของพัดลมนะฮะ พัดลมเขาจะใส่มาในนี้ เขาใช้ชื่อว่าโคล่า Cooler Fan พัดลมมี หนึ่ง ตัวนะครับที่แยกออกมา เพราะฉะนั้นคิดว่าอีก หนึ่ง ตัวเนี่ยน่าจะอยู่ที่ตัว heatsink แล้วนะครับนี่ด้วยความที่รอบสูงนะครับแน่นอนครับใบจะหนา นี่ครับสังเกตใบหนามากนะ และก็ยังมีการเชื่อมติด ใบแต่ละใบไว้ด้วยกันเพื่อ หนึ่งแหละป้องกันใบมันหักนะเผื่อไปสะกิดอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยโอกาสหักมีสูงมากเพราะว่ารอบมันสูงมาก สามพัน รอบ อีกหนึ่งส่วนก็คือมันจะทำให้ลม เขาเรียกว่าเป่าอัดตรงไปที่ heatsink ทำให้ลมมันไม่กระจายนั่นเองนะครับ ตัวหนีบอันนี้คือดีนะ ก็คือไม่ต้องใช้เป็นลวดอ่ะ คือคุณใส่เข้าไปแล้วก็เหมือนเป็นลักษณะเป็น grip lock แบบนี้นะปึ๊บเข้ากับตัวด้านข้างนะ ซึ่งจะล็อกยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่ตัว heatsink อีกทีหนึ่ง ตัวนี้ครับไซส์เป็นมาตรฐานนะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล แล้วก็ความหนา ยี่สิบห้า มิลลิเมตร สายเชื่อมต่อจะเป็น สาย พี ดับเบิลยู เอ็ม เท่านั้น หนึ่ง เส้น ตัวพัดลมเนี่ยจะไม่มีไฟนะ เป็นใบทึบแบบนี้เลย ใบหนามาก ขอบขอบ ก็ไม่ได้มีไฟอะไร ตัวพัดลมไม่มีไฟใดๆทั้งสิ้น แล้วก็จะเป็นคู่มือการติดตั้งต่างๆ ก็จะเป็นสายพ่วงนะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม อีกหนึ่งชุดนะ อีกหนึ่งบล็อกตรงนี้คือ คืออะไร โอ้เป็นชุดไขควง อ๋อเขาแถมไขควงมาให้ด้วยนะครับ เป็นไขควงนะครับ แบบนี้มีด้านแบนแล้วก็ด้านแฉก นี่ เออไม่ต้องไปหาไขควงให้วุ่นวายครับ แล้วก็มีซิลิโคนพร้อมกับที่ปาดซิลิโคนให้ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้หน้าสัมผัสน่าจะยังไม่ได้ฉาบมานะครับ เป็นซิลิโคนหลอดใหญ่เลย ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัว heatsink กันต่อนะครับ โอ้โห ใหญ่และค่อนข้างหนัก heat pipe จำนวน หก เส้นขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หก มิลลิเมตรเป็นมาตรฐาน หก เส้นนะครับ ถึงแม้ว่า ตัวน้ำหนักจะเยอะแต่สังเกตครับว่าไซส์ขนาดเนี่ย เออความรู้สึกมันไม่ได้เทอะทะนะ คือความเข้าใจผมเนี่ยจริงๆมันอาจจะดูใหญ่เทอะทะกว่านี้มาก แต่เนี้ย ไม่ได้รู้สึกเทอะทะมากแต่น้ำหนัก มันมากแล้วก็ heatsink ต่างๆเนี่ยตัวซี่ฟินเนี่ยค่อนข้างหนาครับ สังเกตครับว่าผมลองกดเนี่ยมันไม่ยวบนะ คือมันมีความหนาพอสมควรเลยครับ แข็งแรงเลยครับ ด้านบนจะเป็น cover cover ตรงนี้แหละจะมีไฟ เอ อาร์ จี บี นะครับ สามารถควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดได้ และแน่นอนครับ มีจอสามารถเปลี่ยนรูปภาพ เปลี่ยนเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่ง ด้านบนตรงนี้จะมีซิลิโคนด้วยนะ อ๋อ เป็นจุกปิดครับตรงนี้ จุกปิดสำหรับการขันน็อต คุณต้องเสียบไขควงเข้ารูนี้ เห็นไหมครับ ด้านล่างมันก็จะมีน็อตตรงนี้ ขันเข้ากับตัวซ็อกเก็ตนะ ที่ยึดกับเมนบอร์ด ก็คือขันทั้งสองฝั่งนั่นเองนะฮะ ส่วนพัดลมอีกหนึ่งตัวจะถูกติดตั้งไว้ด้านในแล้ว ในการติดตั้งแบบนี้ผมเข้าใจว่า cover ตรงนี้น่าจะถอดออกได้นะครับ สังเกตว่ามันเป็น grip Grip Lock เฉยๆนะฮะ ถ้าคุณต้องการถอดเปลี่ยนหรือว่ามันเกิด Accident ใดๆก็ตามนะครับ สามารถถอด cover ตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีสายไฟครับ ซึ่งสายเนี่ยก็จะเป็นสายของพัดลม และสาย เอ อาร์ จี บี แล้วก็สายในส่วนของหัวเชื่อมต่อ ยู เอส บี ตรงนี้เพื่อควบคุมหน้าจอของตัว cover นั่นเองนะฮะ พัดลมเนี่ยจะเป็นชุดนี้เลยเหมือนกันกับพัดลมแยกนะ พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็จะเป็นต่อพ่วงออกไปได้อีกหนึ่งชุดแบบนี้ แล้วก็ส่วนของตัวจอครับก็จะมี เอ อาร์ จี บี ครับ เอ อาร์ จี บี นี้สามารถเชื่อมต่อลงเมนบอร์ดเพื่อควบคุมไฟผ่านซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดแบรนด์นั้นๆได้นะครับ และอีกหนึ่งส่วนนะครับ อันนี้สำคัญนะ เดี๋ยวหลายคนบอกว่าพี่ครับทำไมจอผมปรับอะไรไม่ได้ คุณต้องเสียบหัวนี้ลงไปที่พอร์ต internal ของเมนบอร์ดที่เป็น ยู เอส บี มันก็จะทำให้ตัวซอฟต์แวร์มองเห็นในส่วนของหน้าจอที่สามารถปรับได้ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ความรู้สึกโอเคแหละ น้ำหนักมันค่อนข้างหนักนะครับ แต่มันไม่ได้รู้สึกเถอะทะ เพราะว่าทุกอย่างมันดูแบบแน่นแล้วก็กระชับ เราลองใส่พัดลมให้ดู วิธีการใส่ก็ไม่ได้ยากนะ มันเป็น grip lock แบบนี้นะฮะ คุณยกมันขึ้นเข้าขอบแบบนี้นี่แล้วก็กดตรงนี้ปั๊บ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันปั๊บ แค่นี้เอง มันก็จะล็อกอยู่แล้ว ถือให้ดูเลย แน่นหนาครับ ถือว่าใช้งานง่ายนะ ค่อนข้างสะดวกเลย แล้วก็เชื่อมต่อสายนะครับ ร่วมกัน แค่นี้เอง มา เรามาดูต่อกัน เราข้ามตรงนี้ไป หน้าสัมผัสครับ นี่ หน้าสัมผัส เคลือบนิกเกิลมาแวววาวเลยทีเดียว นี่ คุณก็ทำการฉาบซิลิโคนที่หน้า ซี พี ยู แล้วก็กดลงไปได้เลยนะครับ เอาเรื่องของพัดลมต่างๆเนี่ยถือว่าติดตั้งง่ายแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ รอบสูงถึง สามพัน รอบ ความสูงไม่ได้เถอะทะมาก หนึ่งร้อยหกสิบสามมิลลิเมตรถือว่าเป็นมาตรฐาน heat pipe หกมิลลิเมตรนะครับจำนวน หก เส้นด้วยกันนะครับ และที่สำคัญพวกค่า Air Pressure ค่า Air Flow ต่างๆ สูงมากๆนะฮะ มีหน้าจอควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ได้ เอาละเราไปทำการติดตั้งไปประกอบ แล้วก็ไปทดสอบประสิทธิภาพกันเลยครับ มาครับ ตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งตัวชุดลมตัวนี้ฮะ i600 Pro จาก ALSEYE เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะสังเกตครับว่าหน้าจอก็แสดงผลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขอบนะครับ ก็จะมีไฟ อาร์ จี บี อยู่ตรงนี้สามารถควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดแบรนด์นั้นๆได้ ในส่วนของซอฟต์แวร์ของ ALSEYE นะครับ ตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ที่ในส่วนของรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนะครับก็จะมี Hardware Monitor นะฮะ ก็จะแสดงรายละเอียดของการใช้พลังงานต่างๆของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ รวมไปถึงฮาร์ดดิสก์ด้วยนะ RAM ก็แสดงนะฮะ แล้วก็เป็นหน้ารวมนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ Hardware Information เป็นรายละเอียดสเปคเครื่องทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือรายละเอียดที่เราใช้ทดสอบในคลิปนี้ก็คือ Mainboard นะครับ TUF Gaming Z แปดเก้าศูนย์ Pro WiFi นะฮะ Intel Core Ultra เจ็ด สองหกห้า เค เอฟ การ์ดจอเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ XTX แล้วก็ RAM เป็น ดี ดี อาร์ ห้า TOUGHRAM RC ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ เป็น sink แรมแบบเรียบเรียบหรูๆนะฮะ แล้วก็ Seagate เป็น Seagate Hard Disk นะครับ แล้วก็จะมี Samsung SSD เนี่ยเอาไว้ลง Windows ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดสเปคคร่าวๆ ทีนี้เรามาดูส่วนสำคัญก็คือ ที เอฟ ที Color Screen นะฮะ หน้าจอในการบอกสถานะต่างๆ นั่นเอง คุณสามารถเลือกได้นะครับในการใช้งานเปิดปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ คุณจะเปิดจะปิดใช้งานต่างๆนะครับ รวมไปถึงกลับด้านหน้าจอนะครับ เพื่อเป็นแนวนอนแนวตั้งหรือว่ากลับหัวต่างๆเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับ มีโหมด หนึ่ง โหมด สองฮะ เป็นแบบแสดงรายละเอียดเต็มๆ ก็เลือกใช้งานได้ อันนี้คือเปิดเต็ม steam ทุกอย่างเลย แล้วก็คุณสามารถเลื่อนได้นะ ให้ส่วนไหนขึ้นมาอยู่ ส่วนแรก ส่วนหน้า ส่วนบนอะไรแบบนี้ ทั้งหมดเมื่อเราเปิดเนี่ยมันจะวน loop เรื่อยๆนะครับ จะสังเกตครับว่ามันวนไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าใครรู้สึก เอ้ย แหมมันรกสายตาเหลือเกิน ก็เลือกเฉพาะที่เราใช้งานได้ แล้วก็ปิดมันไปให้หมดประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกความเร็ว speed ในการวน loop ได้ อีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับ ก็คือในส่วนของเมนูสุดท้ายตรงนี้นะครับ มันคือเมนูวิดีโอครับ คุณกดเข้าไปครับ อันนี้คือวิดีโอที่เขามีมาให้ในซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะ นี่ครับ มันก็จะ detect ทันทีนะครับ นี่ เราให้ดูก่อน มันจะวน loop ไปเรื่อยๆครับ หรือคุณจะปิดมันก็ได้ รู้สึกว่ามันหลายภาพเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณจะบวกเข้าไปนะครับ กดที่บวกนะ บวกตรงนี้ นี่ อันนี้เป็นไฟล์วิดีโอที่ทาง ALSEYE ส่งมาให้ผมนะครับ เป็นไฟล์แบบสำเร็จเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถ add เข้าไปได้ เมื่อ add เข้ามานะครับ มันก็จะอยู่ในหน้า preview ตรงนี้ คุณก็กดตรงนี้นะครับ save ปั๊บ save ปุ๊บ มันจะอยู่ทางซ้ายตรงนี้ คลิกปุ๊บ มันก็จะ run อันนี้เป็นแบบว่าเป็น scrolling นะ อ่า เป็นสไลด์แบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นสเกลวิดีโอเดี๋ยวเราให้ดูครับ ว่ามันเท่าไหร่นะฮะ สเกลวิดีโอเนี่ย มาตรฐานที่เขาทำมาก็คือ สองสี่ศูนย์คูณสามสองศูนย์นะครับ ก็จะเป็นแบบแนวตั้งนั่นเองนะครับ อ่า format ไฟล์เนี่ยเป็น .เอ็ม พี โฟร์ เป็นมาตรฐานนะฮะ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะ นี่เรา add เข้าไป แล้วก็ save เออผมไม่แน่ใจว่า add สูงสุดได้กี่ไฟล์กี่รูปนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะเยอะพอสมควรเลย คุณจะทำเป็นโลโก้ตัวเองก็ได้ อืมเป็นโลโก้ตัวเองแล้วก็ใส่เข้ามา หรือใครแบบ เอ้ย รู้สึกมันกวนสายตาคุณก็ปิดได้ เอาเฉพาะที่ต้องใช้ก็ได้นะครับอ่ะอยากจะดูแค่ CPU ก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวซอฟต์แวร์เขาไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ มีแค่นี้เลย Hardware Monitor Hardware Information แล้วก็รายละเอียดของหน้าจอนะครับในการปรับแต่งนั่นเองนะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการปรับเอฟเฟกต์เรื่องของไฟนะฮะ เราจะใช้ซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดแบรนด์นั้นๆ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราใช้ ASUS นะ เราก็ใช้ในส่วนของ Aura Sync นั่นเอง อันนี้คือรายละเอียดของหน้าต่างภาพรวมของซอฟต์แวร์ของ ASUS แต่มันจะมีในส่วนของ Aura Sync โดยเฉพาะ นี่คุณก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้เลย ก็ Detect ไว้ง่ายๆครับ ใช้งานง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อน Smart เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าปรับสีไปตามอุณหภูมิ คุณอาจจะไม่ต้องมาดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะฮะ สังเกตจากสีได้เลยนะครับ Rainbow Color Cycle นะฮะ Stopping Breathing นะฮะ สามารถเลือก Random ก็ได้ เลือกเป็นสีเดียวก็ได้ นี่ ก็ถือว่าค่อนข้างเสถียรนะครับ ไม่ซับซ้อน อ่าเราเปิดเป็น rainbow เอาไว้ ทีนี้เรามาดูที่ dashboard อ่าสำหรับพัดลมตัวนี้ สามพัน รอบ อย่างที่บอกไปสูงสุด เรามาฟังเสียงกันก่อนไหมนะครับ ก็อาจจะไม่สามารถบอกได้เป็นเดซิเบลนะ ผมไม่ได้มีเครื่องวัดขนาดนั้น แล้วก็มันอาจจะไม่ได้เที่ยงตรงมากนะ เราใช้ความรู้สึกแล้วก็ผมวัดจากหัวกล้องแล้วกันนะครับ ตอนเนี้ยระยะของกล้องที่ตั้งห่างอยู่กับในส่วนของ CPU cooler เนี่ยประมาณ หนึ่ง ฟุตเศษๆนะครับ ก็ประมาณ สามสิบ เซนบวกๆนิดหน่อยนะครับ เรามาที่ fan speed นะนี่ ตอนนี้รอบพัดลมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบ แน่นอนครับ หนึ่งพันสองร้อย รอบเนี่ย เงียบนะ เงียบมากๆนะครับ เราลองเงียบแล้วฟังเสียงเดิมๆกันก่อนนะว่าการเปิดใช้งานที่ยังไม่ได้มีการโหลดอะไรมากมายเนี่ยเป็นยังไงไปฟังกันครับโอเค เมื่อสักครู่เนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รอบ เอาความรู้สึกผมก่อนเลย เงียบ เงียบจริงๆ อันนี้ขนาดเราเปิดฝาเคสนะ ถ้าเราปิดฝาเคสเนี่ย โอ้โห เงียบกว่านี้อีก เออ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะครับ อันนี้ เราไปดูสุดเลยไหม สามพัน รอบนะครับ ว่าเป็นยังไง ไปโอเค อันนี้ก็คือเสียง สามพัน รอบ แต่สังเกตครับว่ารอบพัดลมเมื่อสักครู่เนี่ยมันวิ่งสุดก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย รอบ ซึ่งก็เป็นไปตามสเปคครับ สเปคเขาส่วนมากนะ พัดลมเนี่ยก็จะบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน รอบก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย รอบ อ่ะ ก็ถือว่าตรงตามสเปคนะฮะ อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องของเสียงรบกวนเรื่องของหน้าจอทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของผลทดสอบดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละเรามาที่เรื่องของรายละเอียดในการทดสอบกันบ้างนะครับ อุณหภูมิห้องณตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศานะครับ และในส่วนของเคสเนี่ยก็จะเป็นการเปิดโล่งแบบนี้เลยนะ ไม่ได้ปิดฝาเคสนะครับ และในส่วนของ CPU ครับก็อย่างที่บอกไปแล้วคือ Intel Core Ultra เจ็ด สองหกห้า เค เอฟ เรามาดูรายละเอียดของ CPU นิดนึงนะว่าใช้พลังงานยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือรายละเอียดหน้าเว็บไซต์ของ Intel เลยนะฮะ ในส่วนของพลังงานพื้นฐานเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ แต่เทอร์โบสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ เพราะฉะนั้น peak load ก็คิดว่าจะอยู่ราวๆประมาณนี้ โปรแกรมที่เรา test เนี่ยก็จะไล่ไปตั้งแต่ในส่วนของโปรแกรมตัดต่อวิดีโอทำรูปภาพ test ด้วย CPU-Z รวมไปถึงสุดท้ายเนี่ยกับ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ใช้พลังงานเยอะที่สุดนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ CPU-Z กันก่อนเลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของเมนบอร์ดด้วยนะฮะที่เราได้บอกกันไปแล้วนะฮะ อันนี้รายละเอียดหน้าต่างของ CPU-Z ต่อมาเรามาดูรายละเอียดเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทดสอบนะ ที่หน้า Hardware Monitor นะครับ อุณหภูมิณตอนนี้ประมาณ สามสิบ กว่าองศา ใช้พลังงานประมาณ ยี่สิบ กว่าวัตต์ ไม่ได้มีการโหลดอะไรมากมายนะฮะ มาที่โปรแกรมแรกที่เราทดสอบนะฮะ เราจะไล่จากการทำงานไปจนถึงการ burn test ด้วย Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะฮะ เบาๆก่อนด้วยโปรแกรม Premiere Pro ในการตัดต่อวิดีโอ ถามว่าทำไมมันเบาๆได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้ใช้การ์ดจอในการช่วยประมวลผล เพราะฉะนั้นเรามี อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ XTX มันช่วยได้เยอะมากๆนะครับ อ่ะ เรื่องของการตัดต่อนะฮะ อันนี้เป็นวิดีโอ สี่ เค นะครับ ก็ทำงานได้สบายอยู่แล้วนะ เราลองลากเล่นๆให้ดูครับ อุณหภูมินะตอนนี้อ่ะเราขอ reset ก่อนนะ ปั๊บ อุณหภูมิตอนนี้ เท่าไหร่ สี่สิบ องศา อุณหภูมิห้องย้ำอีกทีฮะ ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาครับ กำลังไฟตอนนี้ โอ้โห เบาๆครับ สูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์เท่านั้นนะครับ เฉลี่ยประมาณ ห้าสิบ วัตต์นะ เวลาเราลาก preview ตัดต่อแบบนี้นะครับ ก็สบายๆครับ รอบพัดลมนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะ เป็นมาตรฐานเลยเนาะ ในการใช้งานเบื้องต้นนะ เรามา Export เลยดีกว่านะฮะ โปรแกรมนี้เบาๆ สบายๆกันไปก่อนนะฮะ ตอนนี้ทำการ Export เรียบร้อยครับ ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นนะ ไปหนักการ์ดจออย่างที่บอกไป แล้วก็ CPU ครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังไฟขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยสิบสอง วัตต์นะครับ อุณหภูมิ โอ้โห ยังเบาๆอยู่เลยครับ ดีดขึ้นไปแตะจังหวะเดียวนะ ห้าสิบเจ็ด องศา เหลือๆครับ ประมาณนี้นะฮะ ในการตัดต่อวิดีโอคุณไม่ต้องกังวลนะ จริงๆ คุณใช้ CPU Cooler รุ่นเล็กกว่านี้ก็ได้ ถ้าคุณทำงานตัดต่อวิดีโอแล้วมีการ์ดจอช่วยในการประมวลผลนะ เรามาที่อีกหนึ่งโปรแกรมกับโปรแกรม Lightroom Classic ครับ โปรแกรมนี้เนี่ยจริงๆแล้วสามารถใช้การ์ดจอในการประมวลผลได้นะครับ แต่ว่าเราจะปิดการใช้งานส่วนของการ์ดจอนะ มาดูกันฮะ เลือกที่ performance ตรงนี้ครับ นี่ครับ เราจะปิดเพื่อให้ดึงพลังงานของ CPU มาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้เราก็ทำการปิดในส่วนของการใช้พลังงาน CPU แล้วนะ ภาพทั้งหมดตอนนี้ สองร้อยสาม รูปนะครับ เป็นไฟล์ เอ อาร์ ดับเบิลยู นะ เป็นไฟล์ RAW จากกล้อง Sony เอ เจ็ดสาม นั่นเอง เรามา Export เลยแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าในการใช้พลังงานต่างๆของ CPU หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ในแต่ละโปรแกรมก็แตกต่างกันนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณใช้ในการ render ทรี ดี เนี่ยจะใช้พลังงานเยอะมากที่สุดนะครับ หลังจากที่เราเคยทดสอบมาบ่อยๆนะ เราทำการ Export แล้วฮะ เรามาดูการใช้พลังงานครับ ตอนนี้ สองร้อยสาม ไฟล์นะครับ ดู CPU ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และความร้อนนะครับ มาดูกัน ตอนนี้ หกสิบสี่ องศา สูงสุด หกสิบแปด peak load อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งอุณหภูมิห้องเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศานะครับ กำลังไฟก็ยังไม่ถึง สองร้อย วัตต์เลยนะ อันนี้ render ไป สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ โอ้โห อันนี้คือสบายๆนะ เราไล่ step ไปเรื่อยๆนะ ยังเหลือๆนะครับ รอบพัดลมก็ยังวิ่งต่ำๆนะ peak ขึ้นไป เจ็ดสิบเอ็ด ครับ ขึ้น สองร้อย วัตต์มีให้เห็นแล้วนะ สองร้อยเก้า วัตต์ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการ Export รูปภาพโดยใช้ CPU นะ อันนี้เรา test ให้ดู ใครมีการ์ดจอก็ใช้การ์ดจอในการประมวลผลได้ อันนี้ยังสบายๆ รอบพัดลมก็ยังไม่สุดด้วยนะ เรามาดูที่ CPU Z กันบ้างนะครับ โปรแกรมนี้ก็ Stress Bench ได้นะฮะ เรากดเลยครับ run ต่อทันทีฮะ นี่ครับ จะสังเกตครับว่าการใช้พลังงานเนี่ย ก็ใกล้เคียงนะ อาจจะสูงกว่าการ Export รูปภาพเมื่อสักครู่เล็กน้อยเนาะ แล้วก็ความร้อนอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง องศาครับ CPU run หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะตอนนี้ รอบพัดลมก็วิ่งสูงขึ้นอีกเล็กน้อยนะ เรามาดูกันสักนิดนึงนะ ว่ารอบเท่าไหร่ตอนนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ สองพัน รอบ ยังไม่สุดด้วยนะ ถามว่าเสียงรบกวนเยอะไหม ถ้าบอกว่า สองพัน รอบเนี่ย ถือว่าอันนี้รับได้ เพราะว่าเราเปิดฝาเคสด้วยนะ หลายๆคนใช้คอมพิวเตอร์อาจจะปิดฝาเคสเนี่ยช่วยเรื่องของเสียงรบกวนลดลงได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่าโอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ แปดสิบเอ็ด องศา สองร้อยยี่สิบหก วัตต์สูงสุดในช่วง peak load นะครับ เฉลี่ยเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กลางๆนะ ตอนนี้ก็ ยังเหลือๆ สบายๆเลยครับ นี่ core speed ต่างๆ ก็วิ่งสุดนะครับ เอาละเราไปโปรแกรมสุดท้ายกันเลยนะ อันนี้คือขนาด CPU Z Burn Test แล้วก็ยังสบายๆนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กลางๆ peak load แปดสิบเอ็ด องศานะครับ ไปที่ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ครับ เรา test ต่อเลยอย่างรวดเร็ว CPU run หนึ่งร้อย เรียบร้อยนะฮะ สองร้อยสามสิบหก วัตต์นะครับ รายละเอียดตามสเปคหน้าเว็บไซต์ของ Intel นะฮะ ระบุไว้ว่า TDP สูงสุดของ Core Ultra เจ็ด ตัวนี้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ นี่ขึ้นมา สองร้อยห้าสิบ วัตต์แล้วนะครับ แต่อาจจะมีบางจังหวะ peak load ขึ้นไปก็เป็นไปได้นะครับ สองร้อยหกสิบ อาจจะมีให้เห็นบ้าง ตอนนี้ฮะ แปดสิบเอ็ด องศายังไม่เกินนะที่รัน CPU Z อ่า เริ่ม เริ่มเฉลี่ยขึ้นมาที่ แปดสิบ แล้วนะ แล้วก็กำลังไฟเนี่ยค่อนข้างสูงกว่า CPU Z นะครับ เมื่อสักครู่ที่เราเห็นกันนะฮะ อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดคุณใช้โปรแกรมที่มีการ render งาน ทรี ดี นะครับ และใช้ CPU เยอะๆเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะ ในส่วนของเรื่องโปรแกรม Run Render ทรี ดี นั่นเองนะครับ โอเค รอบพัดลมนะครับ เสียงเริ่มขึ้นมาแล้วนะ มาดูครับว่าเท่าไหร่นะ โอ้ รอบพัดลมตอนนี้ประมาณ สองพันสองร้อย ก็ยังไม่สุดนะ นี่คือดันขึ้นไปสูงสุดเนี่ย สองพันสองร้อย ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของรอบพัดลมตอนนี้เราเปิดเป็น auto นะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่อย่างใดนะครับ สองพันสามร้อย รอบแล้วนะครับ สูงสุด สามพัน รอบบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เรา test เมื่อช่วงต้นเนี่ยก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย รอบ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ สามร้อย รอบพอดีเลยนะฮะ แต่ตอนนี้สูงสุดที่เราเห็นคือ สองพันสามร้อย รอบ เสียงรบกวนผมถือว่าถ้าเกิดบอกว่ามันคือพัดลมรอบสูงสุด สามพัน รอบ แล้ววิ่งประมาณนี้ รับได้ไม่ได้น่ารำคาญมากนะครับ เออ ส่วนตัวรู้สึกอย่างนั้นโอ้ ตอนนี้ขึ้นไป แปดสิบสอง องศานะ แต่เฉลี่ยเนี่ยก็สูงกว่า CPU Z นะ อาจจะเรื่องของความร้อนสะสมด้วยนะ เพราะว่าเรารันต่อเนื่องกันเลยนะ ตอนนี้เฉลี่ยคิดว่าอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศา สองร้อยห้าสิบแปด วัตต์ ไม่ต้องกังวลเลย สำหรับชุดลมตัวนี้คุณขยับขึ้นไป Ultra เก้า หรือว่า Ryzen เก้า ก็ยังสามารถใช้ได้นะ TDP สามร้อย วัตต์ ตามรายละเอียดสเปคตามฟีเจอร์เขาผมคิดว่ารองรับอยู่นะครับ เอาอยู่เลยแหละ ถือว่าตัวนี้เย็น จบไปแล้วกับซิงค์ลมตัวเทพนะฮะตัวนี้จากแบรนด์ ALSEYE i600 PRO อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยหลายคนมีความต้องการหลังจากดูคลิปเลย แต่ต้องบอกว่าณตอนนี้ครับยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะฮะก็เราจะแปะลิงก์ที่มีจำหน่ายตอนนี้จะเป็นในส่วนของ Amazon นั่นเองนะฮะสำหรับราคาก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้ได้เลยนะฮะเรามาสรุปแบบสั้นๆ คร่าวๆ แบบเข้าใจง่ายนะฮะตัวนี้เป็นซิงค์ลมแบบ Single Tower ใช้งานง่ายมีพัดลม สอง ตัวนะฮะพัดลมอีก หนึ่ง ตัวเนี่ยสามารถติดตั้งได้แบบง่ายๆแบบ grip lock นะครับไม่ต้องใช้แบบลวดเส้นมาเกี่ยวตัว heat sink แต่อย่างใดนะฮะถือว่าอันนี้เป็นข้อดีเลยนะในการติดตั้ง เรียกได้ว่าติดตั้งง่ายนั่นเองนะฮะและในเรื่องของประสิทธิภาพรองรับ TDP สูงสุดถึง สามร้อย วัตต์ แต่ CPU ที่เรามาทดสอบนะฮะ TDP สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ยก็เหลือๆครับอุณหภูมิสูงสุดประมาณ แปดสิบ องศาต้นๆเท่านั้นในอุณหภูมิห้องประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ทีนี้เรามาว่ากันที่เรื่องของหน้าจอครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที สีด้วยนะครับ สองจุดแปดสาม นิ้วนะฮะ สามารถใส่รูปวิดีโอใส่รูปภาพที่เราต้องการได้นะครับ และสามารถแสดงสถานะของ system ภายในเครื่องได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าอันนี้ดีเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครที่ต้องการชุดลมแบบมีจอเพิ่มความสวยงามให้กับเคสคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนั่นเองนะครับ ทีนี้ในเรื่องของรอบพัดลม สามพัน รอบ สอง ตัวเนี่ยหลายคนอาจจะกังวลพี่ครับ สามพัน รอบเสียงมันไม่กระหึ่มหรอ หลังจากที่เราทดสอบนะครับ ถ้าคุณใช้แบบ auto นะ ไม่ได้เปิดรอบสุด แล้วคุณใช้งานทำงาน ตัดต่อวิดีโอเล่นเกมทำรูปภาพพวกนี้เนี่ย รอบพัดลมมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย รอบอ่ะเต็มที่ไม่เกิน สองพัน รอบด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้น สามพัน รอบเนี่ยมันมีเอาไว้เผื่อสำหรับว่าเฮ้ย CPU คุณมันอาจจะร้อนเกินไปหรือว่าอุณหภูมิห้องณตอนนี้มีความร้อนสะสมที่มากเกินไปนะครับทำให้มันอาจจะ run ถึง สามพัน รอบ แต่จากที่เราทดสอบไม่ว่าจะเป็น Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม หรือว่าจะเป็น CPU-Z หรือจะเป็น Lightroom ในการ Export รูปภาพที่ใช้ CPU หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีโปรแกรมไหนวิ่งถึง สามพัน รอบเลยนะครับ ก็ถือว่าถ้าคุณใช้กับ CPU ตัวนี้นะ อันนี้เราอ้างอิงจากที่เราทดสอบนะครับ โอกาสที่จะรันถึง สามพัน รอบมีไหม มีถ้าเกิดคุณอยู่ในห้องพัดลมหรือว่าห้องที่มีอุณหภูมิสูงกว่านี้ อย่างที่บอกไปว่าเรา test ในอุณหภูมิห้องที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา ทีนี้ถ้ามันวิ่ง สามพัน รอบล่ะ เสียงรบกวนมันโอ้โห น่ารำคาญมากไหม ผมรู้สึกว่าถ้าบอกว่า สามพัน รอบเนี่ยเงียบนะครับ เงียบในระดับ สามพัน รอบนะ ก็คือมันไม่ได้ดังแบบโอ้โหกระหึ่มมากเหมือนพัดลมพวกเซิร์ฟเวอร์อะไรขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าเรื่องของความดัง สามพัน รอบไม่ต้องกังวลมากนักสำหรับใครที่สนใจอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยก็มีวางจำหน่ายอยู่ที่ Amazon นะ ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ